สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้ว พบกันอีกแล้ว พี่ มาทางพี้ ไปใกล้เขา เขาสิเหยียบเอา มันมีตัวท่อนี่ซี่นี่ ตัวใดก็ได้ เลี้ยงไก่จั่งใดเขาเลี้ยง เขาพัฒนา เขาใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ไปเลี้ยงตัวน้อยลง <laughs> น้อยลง ยอมคือกัน เขาเลี้ยงใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 2 โล 6 2 โล 7 เขาเลี้ยงแต่ 2 โล 3 2 โล 2 แต่ว่าขังก็บ่เชิงขังดอก มันก็บินออกคือเก่า เอาบินออกไปหากินคือเก่า แค่ว่าจำกัดพื้นที่มันซื่อๆ เข้ามา ซุ่ม <coughs> เข้ามา อย่าบอกยาก เดี๋ยวบ่ทันเขา เข้ามา เข้ามา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาแม่ ลมพัดวีวี สิหนาวบ่ คืนวานฝนก็ตกเลย ฝนตกคราวหนึ่งก็บ่แฮงดอก ตกเป็นชั่วโมง คันบ่เข้ามาก็อยู่ทางนอกเด้ เอา อยู่ทางนอกนั่นล่ะ หากินเอง อากาศเย็น โรคนอนหลาย กรดไหลย้อนกำเริบ นี่สงสัยต้องไปเลาะสูบยาหลาย ดื่มเยอะช่วง ก็พยายามบอกทุกคนนะครับ ก็พยายามอย่าดื่มเยอะ สูบเยอะ สูบบุหรี่เยอะ เพราะว่าเราก็เฒ่า เราก็แก่ล่ะ ร่างกายก็บ่คือเก่า กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนแล้วก็สิตามมาด้วยอาการแพนิค อาการแพนิคก็คืออาการที่ว่าคิดว่าเจ้าของหายใจบ่ออก หายใจบ่อิ่มครับ คิดไปคิดมา บาดนี้ก็ไปหาหมอประสาทครับ บาดนี้หมอก็ว่าเป็นโรคซึมเศร้า ผมก็กินมาแล้วล่ะ ยาซึมเศร้า กินได้ปีกว่า คิดจั่งใดบุ ตัดสินใจเซายาเองโดยที่หมอบ่ได้บอก แต่มันกลับมาเป็นกำเริบอยู่ครับ เป็นแพนิคครับ เป็นช่วงโควิด คิดหลาย คิดหลายก็เฮ็ดให้ อันนี้คิดว่าเจ้าของเป็นโควิดบ่ ช่วงนี้หั้นหายใจบ่ออก ที่ไหนได้เจ้าของสูบยาหลาย ไปหาฮอดคลินิกจิตเวช ตามโรงบาลมีครับ เราก็ไปเช็คเบิ่งอาการโรคซึมเศร้า ไปมันฮู้อาการครับ ให้มันเข้าใจทันจิตใจเจ้าของมันก็สิ อันนี้ ให้มันเข้าใจว่าอาการของโรคเป็นจั่งใด เราสิรับมือจั่งใด มันก็ดีขึ้นครับ พยายามอย่าปล่อยใจให้มันตกครับ ปล่อยใจให้มันตก ใจเราก็สิตกไปเรื่อย ดิ่งไปเรื่อย ยามนี้กู้คืนก็กู้ยากครับ ระวังตัวเองครับผม เดี๋ยวสิมีเรื่องโรคซึมเศร้ามาเว้าสู่ฟังอีก